ลิ้นติดโปรแฟร์มือสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ชาวข่าวสามสีขา
ค่ะ
มี 2 ร้านเด็ดมานะคะ ในงานลิ้นติดโปรแฟร์ของเราอิ่มหนำสำราญกันวันที่ 22-28 กุมภาพันธ์นี้นะคะ The Mall Life Store บางแคชั้น G ท่องกันเอาไว้เลย
ถ้ามาแล้วร้านอยู่กับเราตลอดเวลาไม่เคยไปไหนต้องอยู่กับเราค่ะร้านนี้ค่ะร้านแรกเลยเจ๊พริกกุยช่ายตลาดพลูพบกับเจ๊พริกค่ะ
เจ๊พริกนะคะ
สวัสดีค่
เจ๊พริก
พริกพันเม็ดเลยนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของต้องบอกว่าสูตรนี้เป็นสูตรสำคัญของกุ้ยช่ายตลาดพลูตำนานกว่า
ะ
60 ปีด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ บอกก่อนนะครับเขาไม่ใช่แค่อย่างเดียวนะครับมีไส้กุยช่ายมีไส้อะไรบ้างคะเจ๊พริกกุยช่ายปกติ
มีไส้กุ้ยช่าย original แล้วก็มีมันแก้วผัดใส่กุ้ง หน่อไม้ผัดใส่กุ้ง แล้วก็เผือกค่ะ
อันนี้นะเป็นไส้หน่อไม้
เขากินเป็นประจำชิ้นละเท่าไหร่ขายยังไง
ตัวนี้ราคาอ่างทอก๊วยเนี่ยชิ้นละ 35 3 ชิ้น 100 บาท แล้วก็ส่วนตัวกลม 5 ลูก 60
ขอบคุณมากเจ๊พริกเดี๋ยวเราต่อไปค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเจ๊พริกค่ะ มาที่ร้านนี้นะคะร้านนี้นี่นะเขาเป็น Chef's Table to Deliver by chef GOR นะคะ
ของน้องกรเนี่ยของเขาเด็ดหลายอย่างมากๆเลยนะครับบอกก่อนดิฉันชอบมากพวกคนไปถึงเขาต้องกินนี่ก่อนเลยซุปเห็ดทรัฟเฟิลและเห็ดทรัฟเฟิลของจริงนะเขาคุณขาไม่ใช่มาหลอกๆนะคะซุปที่กี่บาทคะคุณ
ถ้าเป็นซุปล้วนอย่างนี้กระปุกละ 80 ค่ะพี่ก้องเฉพาะหน้างานนะคะ เราทำจากครีมสดแท้ค่ะปรุงด้วยเกลือชมพูหิมาลายันนะคะ ใช้น้ำมันมะกอกค่ะ แล้วก็ในตัวครัวซองนะคะ ก็จะเป็นครัวซองเนยสดแท้ด้วยค่ะ homemade หมดเลย เชฟมีเมนูใหม่ด้วย
อะไรคะ
เป็นซุปผักโขมเพื่อสุขภาพค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะอยากอร่อยอย่างนี้ต้องไปเจอกันที่งานลิ้นติดโปรแฟร์ 22 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้มีแค่ 7 วันนะคะที่ The Mall Lifestore บางแคชั้น G ค่ะ
ของดีของอร่อยรออยู่นะคะห้ามพลาดค่ะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ